สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการตำรวจอินดี้ครับรายการดีๆที่ไปส่งต่อเรื่องราวความฝันและสร้างแรงบันดาลใจครับให้กับทุกคนที่มีความฝันและฝันที่อยากจะมาเป็นตำรวจนะครับซึ่งแน่นอนเราพบเจอกันเป็นประจำครับทุกวันอาทิตย์วันหยุดแบบนี้ทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้รายการตำรวจอินดี้ครับเรามีการติดตามรับชมนะฮะย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube Channel คุณเข้าไปค้นหาคำว่าตำรวจอินดี้ได้เลยครับวันนี้เรายังคงสร้างแรงบันดาลใจและก็รวมไปถึงใครที่กำลังมองหานะฮะเรื่องของแรงบันดาลใจใหม่ๆในการดำเนินชีวิตนะครับรวมไปถึงมีเป้าหมายที่อยากจะมาเป็นตำรวจแล้วก็แน่นอนครับเมื่อคุณเป็นคนหนึ่งที่รักและก็ชื่นชอบในการท่องเที่ยวฮะต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการนำเสนอนะครับเรื่องราวของรายการ Police Talk ที่เราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปบุกถึงจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชเมืองยะโมนะครับหลายคนน่าจะทายถูกแล้วนะครับวันนี้ตำรวจอินดี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยและก็รู้จักกับใครซึ่งแน่นอนนะครับเราจะยังไม่เฉลยก่อนจนกว่าคุณจะดูตัวอย่างรายการกันครับ
Hello，大家好，我叫ชิลี่，我是泰国旅游警察，很高兴认识你。สวัสดีครับ ดาบตำรวจเสรีชัยสุขมากครับ เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและหน่วยงานเดือดร้อนนะครับ ไปเทสร่างกายเพื่อต้องการที่จะชนะใจเพื่อนหลายๆคนนะครับ เพราะว่าเพื่อนจะแซวเราว่าเป็นคนสำอางครับ ออกจากเวรแล้วมันเป็นกิจกรรมเราอยากจะทำอะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนครับ
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างฮะถ้าเกิดใครที่ติดตามจากตัวอย่างรายการนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องราวนะฮะวันนี้ชีวิตของนายตำรวจอินดี้ที่เขานั้นเป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับนั่นก็คือดาบตำรวจเสรีชัยสุขมากนะครับหรือว่าพี่ดาบนิกนะครับซึ่งใครที่ไปติดตามโซเชียลมีเดียของอ่า TikTok นะฮะนั่นก็คือช่องทางของตำรวจดาบตำรวจท่องเที่ยวนะครับคุณก็เข้าไป follow ของตำดาบตำรวจนิกได้เลยซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมครับไปทำความรู้จักกับตำรวจท่องเที่ยวเมืองนครราชสีมาคนนี้แหละนะครับนั่นคือดาบนิกมากยิ่งขึ้นซึ่งเขาเป็นคนหนึ่งครับที่ชื่นชอบภาษาจีนและก็เก่งภาษาจีนมากนะฮะใครที่ได้ติดตามจากรายการ Police Talk มาเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าเขานั้นชอบไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองโคราชนะครับเป็นภาษาจีนแล้วก็ยังเก่งในเรื่องของการสื่อสารอีกด้วยนะฮะแต่ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงการมาเป็นตำรวจของเขาเริ่มต้นจากจุดไหนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับดาบนิกมากยิ่งขึ้นกันครับ
Hello，大家好，我叫徐丽，我是泰国旅游警察，很高兴认识你。สวัสดีครับ ดาบตำรวจเสรีชัย สุขมากครับ ตำรวจท่องเที่ยวนครราชสีมาครับ เป็นคนโคราชบ้านเองครับ มัธยมจบขามทะเลสอนะครับ แล้วก็มัธยมปลายจบโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ แล้วก็ปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เอกภาษาจีนนะครับ ราชภัฏยะลาครับ แล้วก็เป็นนักเรียนทุนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เรียนต่อที่ประเทศจีนนะครับ สองปีครับ ให้ทุนโดยสมาคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจไทยจีนครับ ตอนนั้นบรรจุปี สี่สิบเจ็ด นะครับ ลงไปเป็นตำรวจตระเวนชายแดน สาม จังหวัดชายแดนใต้ครับ ปี สี่สิบเจ็ด ครับ เลือกเรียนคณะมนุษยศาสตร์เพราะว่า เพื่อนๆเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะครับ จบมาเยอะมากนะครับ เราก็เลยเรียนไม่เหมือนเพื่อนดีกว่า เพราะว่าในอนาคตเราจะได้ใช้นะครับ แล้วก็อยากจะเป็นตำรวจ ท่องเที่ยวด้วยนะครับ เพราะว่าได้ใช้ภาษาครับ ตอนนั้นเป็นตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ครับ สามจังหวัดนะครับ อยู่มา สิบสอง ปีครับ ตื่นเต้นครับ ลงไป สาม จังหวัดชายแดน เพราะว่ามีอันตรายมากนะครับ ตอนช่วงที่ลงไปปี สี่สิบเจ็ด นะครับ งานอดิเรกนะครับ มี ทำคลิปวิดีโอนะครับ ลง TikTok นะครับ แล้วก็สอนภาษาจีนด้วยนะครับ แล้วก็ถ่ายละครครับ มีถ่ายละครด้วยนะครับ ทำมาประมาณ สาม ปีที่แล้วครับ เป็นคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ เพราะว่าเราสามารถสื่อสารภาษาจีนได้นะครับ ก็ มาเป็นตำรวจท่องเที่ยวเราก็เลยอยากจะคุยภาษาจีนให้เพื่อนๆเห็น แล้วก็อยากจะให้ตำรวจไทยเห็นนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างดีๆให้กับน้องๆเยาวชนทั่วไปครับว่าตำรวจไทยพูดภาษาจีนได้ครับ จุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าลงไปสามจังหวัดชายแดนนะครับก็มีเพื่อนสาวประเภทสองนะครับเปิดร้านเสริมสวยอะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นคนโคราชด้วยกันนะครับแล้วก็ไปแนะนำนะครับว่าเฮ้ย ไปเที่ยวกันเพราะเราผมสั้นหัวโปกครับ ก็เลยแต่งหญิงนะครับก็เลยชอบครับถามว่าจะมีแบบหลายหลายเชื้อชาตินะครับเขาเขาไม่สามารถรู้ได้อะไรแบบนี้ครับ เราก็เลยเข้าไปมวลชนนะครับ มันเป็นคอนเทนต์ครับเพราะสวยเพราะว่ามีหลายหลายที่นะครับที่ติดต่อมาให้ขึ้นเวทีประกวดก็มีแอบไปประกวดบ้างครับตอนที่อยู่สามจังหวัดชายแดนนะครับขึ้นเวทีประกวดด้วยครับ ก็ได้รอบสามสิบคนสุดท้ายครับประกวดมิสไชน่ามิสไชน่าทาวน์ของจังหวัดยะลาครับ แล้วก็มีประกวดที่ตลาดน้ำปากช่องครับ ไม่มีการเตรียมตัวครับเพราะว่ามีเพื่อนสาวประเภทสอง train ให้ทุกอย่างครับแล้วก็แต่งให้นะครับก็คือใส่วิกมั่นใจแล้วก็ไม่มีคนจำเราได้ครับเราชอบตรงนี้ครับ ไม่มีคนจำได้ครับนอกจากเรารายงานตัวและแนะนำตัวเองครับยังจะรู้ว่ามียศตำรวจนำหน้าครับแต่เราก็จะไม่ให้เขารู้ครับเพราะว่า ใช่ครับเราจะไม่ให้เขารู้เพราะว่าเราแอบมาประกวดครับตอนนี้นะครับก็คือ หน่วยงานบอกว่าถ้าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ อยู่นอกเหนือเวลาราชการนะครับเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและหน่วยงานเดือดร้อนนะครับเป็นด้านการประชาสัมพันธ์นะครับหน่วยงานเรานะครับเข้าถึงประชาชนได้ง่ายครับทำให้ประชาชนรักเราแล้วก็ใกล้ชิดเรามากขึ้นครับ ที่บ้านนะครับไม่ได้พูดเลยครับเป็นคนโคราชแท้ๆเลยนะครับอยากเรียนนะครับเพราะว่าไปอยู่สามจังหวัดชายแดนเพราะว่ามีมาเลเซียนะครับที่สามารถพูดภาษาจีนได้นะครับเราก็เลยอยากสื่อสารเพราะว่าสาวประเภทสองเพื่อนๆนะครับที่อยู่สามจังหวัดชายแดนเขาพูดภาษาจีนได้ครับเราก็เลยอยากพูดได้เหมือนเพื่อนด้วยครับ มาเลเซียนะครับพูดภาษาจีนได้แล้วก็มีผู้ใหญ่แนะนำมาบอกว่าในอนาคตอีกสิบปีนะครับจะสามารถพูดภาษาจีนได้นะครับหมายถึงว่าจะต้องได้ใช้งานนะครับในอนาคตครับ ตอนนั้นได้ทุนนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้ทุนมากองบัญชาการละหนึ่งทุนนะครับเราก็เลยสมัครไปเรียนนะครับเพราะว่าเราจบเอกภาษาจีนโดยตรงที่ราชภัฏยะลาแล้วนะครับเราเห็นเพื่อนๆสอบได้ในตำรวจเยอะมากตอนนั้นเราสอบไม่ได้เฮ้ยเราทำอะไรดียังไงดีแบบนี้เราก็เลยลองสอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศดูครับเพราะว่ากลับมาแล้วเราจะได้ใช้นะครับเป็นทุนสมาคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจไทยจีนร่วมกับตทนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้ ทุนไปเรียนต่างประเทศกองบัญชาการละหนึ่งทุนครับมีคู่แข่งเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจนะครับเพราะว่าใครๆก็อยากไปเรียนจีนนะครับแต่เราได้เปรียบเพื่อนเพราะว่าเราจบเอกภาษาจีนโดยตรงนะครับแล้วสามารถสื่อสารได้ก่อนที่จะไปเรียนประเทศจีนครับในกรณีพิจารณาเป็นพิเศษเพราะว่าเรามีคุณวุฒิภาษาจีนที่ประเทศไทยครับอยู่ที่นู่นสนุกครับตื่นเต้นครับเพราะว่าเราได้ไปเที่ยวหลายๆที่นะครับแล้วก็ได้ใช้ภาษาอย่างอิสระครับเหมือนได้ไปเที่ยวเลยครับ
ด้วยความที่ดาบนิกมองอนาคตไว้ว่าอยากจะทำอะไรและอยากจะเรียนคณะที่แตกต่างจากเพื่อนๆทำให้เลือกเรียนภาษาจีน หลังจากนั้นดาบนิกค่ะยังสอบชิงทุนสู้กับนักเรียนหลายๆคนจนได้ทุนไปเรียนต่อที่จีนได้สำเร็จและปัจจุบันดาบนิกยังได้ทำช่อง TikTok ของดาบนิกเองด้วยโดยเริ่มขึ้นก็เพื่อที่อยากจะสื่อสารภาษาจีนให้ได้เห็นถึงความสามารถของตำรวจท่องเที่ยวไว้เป็นแบบอย่างดีๆให้กับหลายๆคนค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยวเองเคยเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมฮะในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยว
ไม่เคยเจออุปสรรคนะครับส่วนมากก็จะมีช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้ตลอดเวลาครับ
อืมคุณผู้ชมดูบรรยากาศข้างหลังสิฮะเนี่ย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 ก็จะมีนักท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติมา
นี่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยนะฮะแล้วก็จริงๆคนไทยก็เยอะนะแต่เห็นชาวต่างชาติก็เยอะเหมือนกันเนี่ยทุกคนมาก็จะแบบยกมือพนมมือไหว้ไหว้ท่านเออไหว้ย่าโมก่อนเลยนะครับสำหรับแน่นอนประวัติของท้าว
คนไทยเยอะมากครับ ชาวต่างชาติก็มีครับ ขอพรครับผม ครับ
สุรนารีหรือว่าย่าโมจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามกันดีกว่าครับสำหรับสถานที่แรกนะครับที่เรามากันนั่นก็คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับหรือว่าย่าโม ซึ่งแน่นอนว่าใครที่มาเมืองนครราชสีมาหรือเมืองโคราชครับต้องแวะที่นี่สำหรับอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีครับสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของท้าวสุรนารีหรือย่าโมวีรสตรีไทยผู้อยู่ในหัวใจของชาวโคราชทุกคนและถือเป็นอนุสาวรีย์ครับที่ยกย่องความดีของวีรสตรีสามัญชนคนแรกของประเทศด้วยอนุสาวรีย์นี้ก็หล่อด้วยทองแดงรมดำนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรหนักสามร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมตั้งประดิษฐานอยู่บนฐานไพทีนะครับสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสองสูงสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรแต่งกายด้วยเครื่องยศพระราชทานในท่ายืนมือขวากุมดาบปลายดาบจรดพื้นมือซ้ายเท้าสะเอวและหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงเทพมหานคร
ไปเทสร่างกายเพื่อต้องการที่จะชนะใจเพื่อนหลายๆคนนะครับเพราะว่าเพื่อนจะแซวเราว่าเป็นคนสำอางครับออกจากเวรแล้วมันเป็นกิจกรรมเราอยากจะทำอะไรก็ได้ครับที่ไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนครับ
คุณผู้ชมครับแน่นอนหลายคนน่าจะทราบนะฮะเรื่องราวของการศึกษานะครับแล้วก็รวมไปถึงการมาเป็นตำรวจของดาบนิกนะฮะหรือว่าพี่ดาบท่องเที่ยวเมืองยะโมเมืองโคราชนครราชสีมากันมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนครับการมีเป้าหมายในชีวิตของดาบนิกเนี่ยก็ถือเป็นความฝันสูงสุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่างานอดิเรกนะครับรวมไปถึงการทำงานเป็นตำรวจท่องเที่ยวของดาบนิกเนี่ยเขาจะต้องมีการทำงานอย่างไรที่จะดูแลนักท่องเที่ยวหรือว่าจะเข้าไป take action ให้กับนักท่องเที่ยวอย่างไรที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวในเมืองโคราชแล้วได้รอยยิ้มกลับบ้านไปในช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำงานของตำรวจท่องเที่ยวเมืองโคราชกันดีกว่าครับ
ตอนแรกๆนะครับเป็นตำรวจตระเวนชายแดนก็จะดูแบบว่าไม่น่าเกรงขามนะครับแต่ว่าในด้านมวลชนสัมพันธ์ของตำรวจ ตระเวนชายแดนนะครับเราสามารถเข้าไปมวลชนชาวบ้านนะครับหมายถึงประชาชนเข้าถึงประชาชนได้ง่ายนะครับในกรณีลูกเสือชาวบ้านของตำรวจตระเวนชายแดนอย่างเงี้ยครับทำให้เขาชอบแล้วก็ทำให้ผู้ใหญ่ยอมรับมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเข้าถึงประชาชนทำให้เขารู้จักหน่วยงานเรามากขึ้นครับ ใช่ครับก็คือต้องฝึกได้เหมือนเพื่อนแล้วก็ต้องทำงานได้เหมือนเพื่อนนะครับปรับตัวไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถทำให้เพื่อนๆยอมรับในความสามารถเราได้นะครับ ทางบ้านรู้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับเพราะว่าเราชอบเป็นคนสำอางนะครับรักสวยรักงามมาตั้งแต่เด็กครับ แต่เราอยากจะชนะใจเพื่อนให้ได้เพราะว่าเราต้องสอบตำรวจให้ได้ประมาณนี้ครับต้องการที่จะชนะใจเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนเห็นความสามารถของเราครับสิบเก้าปีแล้วครับตั้งแต่ปีสี่เจ็ดมาครับจนถึงปัจจุบันครับรับราชการเป็นตำรวจคนเดียวในบ้านนะครับแล้วก็มีหลานเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือครับตอนนี้ก็จบมาแล้วก็ติดสิบตรีนะครับอยู่ที่สัตหีบครับ ตอนเด็กๆนะครับก็คือคิดอยากจะเป็นทหารนะครับไม่เป็นทหารก็เป็นตำรวจนะครับเพราะว่าชอบนะครับเพราะว่าอยู่ในกฎระเบียบนะครับแล้วก็มีน้าน้าชายนะครับก็เป็นทหารนะครับแล้วก็น้าอีกคนหนึ่งก็เป็นตำรวจครับเราก็เลยปลูกฝังจุดตรงนี้มานะครับ ที่บ้านดีใจมากเลยครับเพราะว่าสอบติดตำรวจนะครับเพราะว่า สอบครั้งเดียวก็ติดเลยนะครับอ่านหนังสือมาประมาณสองเดือนครับแล้วก็ไปเทสร่างกายเพื่อต้องการที่จะชนะใจเพื่อนหลายๆคนนะครับเพราะว่าเพื่อนจะแซวเราว่าเป็นคนสำอางครับ หน้าที่ของตำรวจท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ออกเป็นสายตรวจนะครับพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับแล้วก็ชาวไทยนะครับที่สอบถามเส้นทางใน ในเวลาที่เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับว่ามีที่พักที่กินที่เที่ยวในราคาประหยัดที่ไหนบ้างเราก็สามารถแนะนำได้ในท้องที่ครับไม่มีนะครับเพราะว่าเราเป็นมวลชนนะครับเป็นมวลชนกับพี่ๆน้องๆประชาชนจะรักเรานะครับเพราะว่าเรายิ้มเพราะว่าเราพวกเราเป็นตำรวจยิ้มครับเป็นตำรวจท่องเที่ยว ที่อัธยาศัยดีทำให้ประชาชนเข้าถึงง่ายครับ มีช่วงประทับใจนะครับเพราะเราสามารถช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้ในกรณีนักท่องเที่ยวลืมกระเป๋าบนรถแท็กซี่นะครับนักท่องเที่ยวทำกระเป๋าเงินหายแบบนี้ครับเราสามารถประสานให้ได้ในกรณีดูกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็สามารถตามให้คืนได้ครับตามนำมาคืนให้นักท่องเที่ยวได้นะครับตำรวจท่องเที่ยวนครราชสีมามีประทับใจก็คือได้ไปพูดภาษาจีนนะครับเจอชาวสิงคโปร์ที่ปากช่องนะครับเพราะว่าชาวสิงคโปร์ชาวมาเลเซีย อากาศบ้านเขาร้อนนะครับเขาอยากมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็มาเที่ยวที่ปากช่องนครราชสีมานะครับ ก็ได้พูดคุยนะครับแล้วเขาชอบอาหารไทยแล้วก็อาหารโคราชนะครับแล้วก็ชอบบรรยากาศชอบอากาศนะครับของจังหวัดนครราชสีมาครับใช่ครับได้คุยภาษาจีนด้วยแล้วก็ได้ต้อนรับแล้วก็ได้ฟังเขาด้วยนะครับว่า เขาชอบประเทศไทยเพราะอะไรอะไรแบบนี้เพราะว่าอาหารอร่อยครับอาหารไทยอร่อยมากครับ เพราะว่าเราเราเป็นทหารมาแล้วนะครับเพราะว่าผมเป็น ทหารเกณฑ์มาก่อนนะครับสมัครทหารเกณฑ์นะครับอายุไม่เกินยี่สิบเจ็ดปีนะครับก็คือจบม หก เราสมัคร ทหารนะครับเป็นทหารสมัคร ใช่ครับเป็นทหารสมัครนะครับแล้วก็เรามีระเบียบวินัยก่อนที่จะมาเป็นตำรวจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราฝึกมาก่อนเรามีความรู้มาก่อนนะครับตรงนี้ก็เลยไม่ยากสำหรับการฝึกนะครับแต่ว่าในการอ่านหนังสือก็มามา เพิ่มเติมได้ครับเพราะว่าเราตั้งใจครับ เพราะว่าเราจบม หก มาเรียนปริญญาตรีมันสี่ปีนะครับกว่าจะได้ทำงานนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราสมัครในสิบทหารบกแบบนี้ครับเราหนึ่งปีเนี่ยเราสามารถทำงานแล้วรับราชการได้แล้วครับก็เลยคิดสมัครทหารเกณฑ์ครับ แนะนำน้องๆนะครับที่จะเข้ามาเป็นตำรวจนะครับที่เป็น แอล จี บี ที หรือว่า ในกลุ่มคนที่สำอางนะครับก็แนะนำให้ตั้งใจนะครับในการฝึกแล้วก็อ่านหนังสือนะครับเวลาทำงานก็คือหน้าที่นะครับเพราะว่าเวลาออกจากเวรแล้วมันเป็นกิจกรรมเราอยากจะทำอะไรก็ได้ครับที่ไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนครับ
เนื่องจากดาบนิกอยากจะพิสูจน์ว่าตนเองมีความสามารถไม่แพ้เพื่อนๆ ตั้งแต่เด็กดาบนิกมีความใฝ่ฝันที่อยากจะทำงานราชการ และดาบนิกก็ได้เริ่มอ่านหนังสือ เตรียมสอบเพียงสองเดือนเท่านั้น ก็สามารถสอบผ่านได้ภายในครั้งเดียว ส่วนเรื่องการปฏิบัติก็ได้เปรียบจากที่เคยเป็นทหารมาก่อน แล้วดาบนิกก็ยังมีคำแนะนำดีๆให้กับน้องๆที่เข้ามาในสายงานตำรวจอีกด้วยค่ะ
ดีที่สุดคือสุขภาพแข็งแรงครับพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ช่างมันแต่เราเป็นคนดี
คุณผู้ชมครับแน่นอนแหละการทำงานนะฮะของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นสายธุรการนะฮะหรือว่าฝ่ายอำนวยการหรือว่าจะเป็นสายลุยนะครับหรือจะมาเป็นฝ่ายท่องเที่ยวอย่างตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ต้องมีอุปสรรคในการทำงานกันมาบ้างแหละนะฮะแต่เมื่อเราไม่ย่อท้อและเราฟันฝ่าอุปสรรคไปแล้วการทำงานของเราก็น่าจะประสบความสำเร็จครับแล้วยิ่งเรามีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตนะฮะอย่างพี่ดาบท่องเที่ยวหรือดาบนิกคนนี้เนี่ยนะฮะเขาก็มีการวางเป้าหมายในชีวิตของเขาเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยอยากจะทำอะไรแล้วก็จะไปอย่างไรต่อในด้านของการทำงานในสายตำรวจนะครับซึ่งช่วงนี้คุณผู้ชมครับใครที่อยากจะติดตามเรื่องของแรงบันดาลใจในการมาเป็นตำรวจแล้วก็รวมไปถึงแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต้องติดตามในช่วงนี้ครับ
เป้าหมายสูงสุดในอาชีพตำรวจนะครับไม่ว่าจะยศอะไรก็ได้นะครับผมภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นในดาบอยู่นะครับตอนนี้เราภูมิใจในสิ่งที่เราชอบเพราะว่าเราเป็นตำรวจที่ดีนะครับ แล้วก็ เป้าหมายสูงสุดคือขอให้มีอายุยันเกษียณเนี่ยครับดีที่สุดคือสุขภาพแข็งแรงครับ ไม่มีท้อเลยนะครับเพราะว่าเราชอบครับเพราะว่าหน่วยงานเราเป็นหน่วยงานที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ได้ออกไปพูดพบปะประชาชนนะครับได้ออกเที่ยวตามต่างจังหวัดแล้วก็ได้ออกไปเจอผู้คนที่อัธยาศัยดีแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวนะครับได้เที่ยวเกือบทุกๆจังหวัดเลยครับ ตอนนี้ครับประสบผลสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้า สี่สิบ แล้ว อีก ยี่สิบ ปีเกษียณคือประสบผลสำเร็จในชีวิตคือขอให้มีอายุยันเกษียณแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่ไปนานๆเพื่อให้ประชาชนรักเราครับ ครับถ้าสมมุติว่าเจอนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับเราจะทักทายเขาว่าหนินหาวครับหนินหาว你去哪里你要去哪里你想去哪里ก็คือสวัสดีครับคุณอยากจะไปที่ไหนคุณ อยากให้เราช่วยอะไรบ้างไหมอะไรแบบนี้ครับ你们很开心แล้วก็现在我喜欢你คือแบบว่าเฮ้ยเราชอบคนนี้นะอะไรแบบนี้คือแบบให้เป็นกำลังใจเออ我喜欢你อะไรแบบนี้ครับ อยากจะเปิดสถาบันติวสอนนักเรียนนายสิบนะครับร่วมกับเพื่อนที่เป็นตำรวจด้วยกันที่จบมา คณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์เพื่อต้องการที่จะให้ความรู้น้องๆที่อยากจะเป็นตำรวจนักเรียนนายสิบนะครับให้คำแนะนำแล้วก็สอนเด็กได้นะครับเพื่อต้องการที่จะให้เด็กยุคใหม่ให้เขาคิด ด้านบวกมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นตำรวจนะครับก็คิดว่าอยากจะเป็นคุณครูและให้ความรู้เด็กๆนะครับเราเป็น แอล จี บี ที หรือว่าเป็นเพศสภาพอะไรก็ได้นะครับขอให้เป็นคนดีแล้วได้สอนคนนะครับแล้วทำให้เขารักเรานะครับ แรงบันดาลใจก็ เป็นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเลยนะครับเพราะว่าท่านยิ้มอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นมิตรกับลูกน้องนะครับไม่ถือยศนะครับว่าคุณจะเป็นประทวนหรือว่าเป็นสัญญาบัตรนะครับคือเมตตาทุกๆคนนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับมีไอดอลหลายๆท่านเลยนะครับก็คือรองผู้บัญชาการนะครับรองอภิชาตินะครับสิริบุญญานะครับคือรองจุ๋มนะครับเป็นไอดอลเลยนะครับแล้วก็มีรองกบนะครับรองสุประเสริฐโชคชัยนะครับที่เป็นไอดอลนะครับเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ สำหรับน้องๆที่อยากจะมาสอบตำรวจนะครับต้องตั้งใจเรียนนะครับต้องตั้งใจอ่านหนังสือนะครับแล้วต้องอยู่ในระเบียบวินัยนะครับไม่ว่าเราจะเป็น แอล จี บี ที หรือว่าเป็นอะไรก็ช่างนะครับขอให้เป็นคนดีในสังคมนะครับอยู่ไหนก็ได้ครับเพราะว่าเราเป็นคนดีครับ ช่องทางการติดตามนะครับพี่ดาบท่องเที่ยวนะครับก็ ไอ จี พี่ดาบท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ Facebook พี่ดาบท่องเที่ยวแล้วก็ TikTok พี่ดาบท่องเที่ยวครับ เมืองหญิงก้าผาไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนแล้วก็เหรียญหลวงพ่อคูณ ตำรวจท่องเที่ยวนครราชสีมายินดีต้อนรับครับ Hello，大家好，我叫秦丽，我是泰国旅游警察，欢迎大家来泰国玩。泰国有很美的地方，还有曼谷有大王宫、玉佛寺、李明寺，还有湄南河，还有普吉岛、芭提雅、清迈，很美的地方。你们可以问我，可以打电话幺幺五五旅游警察帮你。谢谢大家。
ไม่ว่ายศอะไรตำแหน่งไหน ดาบนิกก็ภูมิใจในสิ่งที่เป็นอยู่ และหวังที่จะทำอาชีพตำรวจนี้ต่อไปจนเกษียณ แล้วในอนาคตดาบนิกก็ยังอยากที่จะเปิดสถาบันติวสอนให้กับเพื่อนตำรวจด้วยกัน เพื่อให้ความรู้น้องๆที่อยากจะเป็นตำรวจ ตอนท้ายดาบนิกยังบอกอีกว่าไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ช่าง ขอให้เป็นคนดีในสังคมก็พอแล้วค่ะ
การใช้ชีวิตประจำวันคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ช่างมันแต่เราเป็นคนดีแล้วก็ทำให้ เพื่อนๆร่วมงานยอมรับในความสามารถเราแล้วก็รักเรานะครับเราอยู่อย่างมีความสุขได้ครับเพราะว่าเพื่อนร่วมงานรักเราครับ
จากที่ได้ติดตามและรู้จักกันมานะตลอดหลายช่วงเบรกรายการที่ผ่านมานะครับหลายคนน่าจะรู้จักมุมมองแล้วก็รวมไปถึงตัวตนของพี่ดาบท่องเที่ยวหรือดาบนิกกันมาบ้างพอสมควรแล้วนะครับซึ่งถือว่าเขานั้นเป็นนายตำรวจอินดี้ของเราวันนี้ที่ค่อนข้างจะอารมณ์ดีนะฮะแล้วก็มีรอยยิ้มอยู่เสมอซึ่งทางทีมงานของรายการตำรวจอินดี้นะฮะเมื่อได้มีการสัมภาษณ์พี่นิกไปแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเรานั้นได้รับทั้งความอบอุ่นนะครับแล้วก็รอยยิ้มกลับมาทุกวินาทีเลยทีเดียวนะฮะซึ่งคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเรามาตลอดช่วงต้นรายการแล้วก็รวมไปถึงรายการ Police Talk นะครับก่อนหน้านี้ที่พาไปเที่ยวเมืองโคราชก็น่าจะได้สัมผัสนะฮะความอบอุ่นแล้วก็รวมไปถึงรอยยิ้มของดาบนิกกันมาบ้างพอสมควรเลยทีเดียวอย่าลืมนะครับคนเรานั้นมีเป้าหมายชีวิตนะฮะที่อยากจะดำเนินไปให้ถึงเป้าหมายแต่เมื่อเราล้มแล้วท้อแล้วเราก็ลุกขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่อย่างสม่ำเสมออย่างพี่ดาบนิกเองก็เหมือนกันนะครับเขาเองก็พร้อมที่จะเรียนรู้ทั้งเรื่องของภาษาและก็เรื่องของการ รับนักท่องเที่ยวนะฮะในการเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามายังประเทศไทยนะฮะซึ่งถ้าเกิดพูดเป็นภาษาจีนนะฮะนั่นก็คือหนีห่าวนะฮะอีกหนึ่งคำที่คุณนิกนั้นพูดติดปากเป็นประจำอยู่เสมอเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการตำรวจอินดี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะฮะในสัปดาห์หน้าเป็นประจำครับทุกวันอาทิตย์ครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับยังไงฝากกด subscribe กดติดตามนะฮะทั้งแฟนเพจของ Police ที วี แล้วก็รวมไปถึง YouTube Channel ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกับใครต่อในรายการตำรวจอินดี้และใครจะมาคอยสร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจให้กับคุณผู้ชมกันต่อนะครับในสัปดาห์หน้าติดตามกันได้ใหม่เวลาเดิมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ